ครับ <coughs> ครับผมมื้อนี้ ลุงแขกสิพามาชมสวนอีกแบบหนึ่ง นี่คือต้นจาน ต้นจาน ต้นจานใหญ่แล้ว ใต้ต้นจานก็สิมี มะเขือ มะเขือนะครับ มะเขือ ต้นจานใหญ่แล้วออกดอกแล้ว กิ่งคูน ข้างหลังเป็นคูน เราก็มีหลุมพอเพียงคือแค่ ต้นจาน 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 ข้าว ข้าวงามงาม ธรรมชาติสร้าง ปลูกธรรมชาติโดยใช้ปุ๋ยธรรมชาติ เม็ดเดียว กอมันถือ มีปุ๋ยมันก็ได้งาม เข้า 30 กอต้นขึ้นไป1เม็ด เห็นบ่ครับ บ่ต้องไถ <laughs> ปลูกเพื่อทำพันธุ์ ปลูกเพื่อทำพันธุ์ครับ ปลูกเพื่อทำพันธุ์ ธรรมชาติ เอาไว้เพื่อทำพันธุ์ กำลังสิถอก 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 ครับ หญ้ารก ทำให้ดินดี ดินปก ทำให้ดินดี ดินดีเพราะหญ้ารก หญ้ารกทำให้ดินดี เบิ่งดินเนี่ยพี่น้อง เบิ่งผักบุ้งบัดนี้ ผักบุ้ง เกิดตามธรรมชาติ ผักบุ้งเกิดธรรมชาติ งามหลายครับผักบุ้ง มีแต่ยอดงามๆ <laughs> มีแต่ยอดงามๆขึ้นมา กำลังปลงใหม่ กำลังสิพอกิน งามหลาย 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 บ่ได้ปลูกเด้นี่ <laughs> เม็ดเก่ามันหล่น แล้วดินมาถม ดินปุ๋ย อย่างดี ดินปุ๋ยอย่างดี กำลังขึ้นงามเลย ไผ่ ไผ่ ไผ่ข้างบ้าน สองต้น งามหลายสองต้น มะม่วง มะม่วงป่ากะลก มะม่วง กะเพรา งามหลายกะเพรา เด้อพี่น้องเอ้ย กะเพรา งามหลาย เอาละครับ ส่ำนี้ละก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย